พาชมบ่อปลาสลิดพี่น้อง ในบ่อตรงนี้เขาก็สิเลี้ยงปลาสลิด นกก็สิมาตอมกินอาหาร ที่เขาลงไว้ให้ปลาครับ นี่เป็นบ่อปลาสลิดนะครับ ไปเบิ่งปลาสลิดมันก็สิขึ้นมาตอดอาหารอยู่ผิวน้ำนี่ครับ เต็มเลยครับ ก็ที่เห็นเป็นกระชังนั่นก็เป็นที่ใส่อาหารนะครับ เขาสิใส่อาหารไว้ในกระชัง เพื่อบ่ให้อาหารมันกระจายไปทั่วนะครับ นี่ เข้าใจว่าน่าสิเป็นกระชังลอยอยู่แค่ผิวน้ำครับ ด้านล่างก็น่าสิเป็นกระชังโป่งสำหรับปลาลอดเข้าไปกินอาหารครับ เป็นบ่อขนาดใหญ่ครับนี่ บ่อปลาสลิดนี่ หลายไร่เลย ก็สิมีนกกระยางนี่สิมาตอมกินอาหารเนี่ย เป็นร้อยๆ ครับ ตอนนี้มันก็สิบ่ทันได้มากันครับ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิมากันแล้ว เดี๋ยวเวลาคนเลี้ยงปลานี่เขามาให้อาหารนะครับ นี่เป็นบ่อใหญ่นี่ เบิ่งตรงนี้มันสิขึ้นครับ ขึ้นหัวขึ้นมาสะเดิดสะดิ้นกันอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยเป็นแพๆ เลย ปลาสลิด มันขึ้นมาตอดอาหารครับ เยอะมากๆ เลย นี่ก็เป็นบ่อใหญ่ครับ บ่อนี้ก็สิอยู่บ้านแพ้ว สมุทรสาครนะครับ บ่แม่นสลิดบางบ่อนะครับนี่ เป็นบ้านแพ้ว นี่บ้านแพ้ว สมุทรสาครนะครับ สมุทรสาครนี่ เขตนี้เขาก็เลี้ยงปลาสลิดกันนะครับ เลี้ยงปลาสลิดกันหลายคือกัน ในย่านนี้ก็มีบ่อปลาสลิดกันนี่ เยอะแยะเลยครับ นอกจากปลาสลิดแล้วก็ในย่านนี้เขาก็สิเลี้ยงกุ้งครับ พวกกุ้งขาว กุ้งดำ กุ้งกุลา กุ้งอิหยังพวกนี้แหละ กุ้ง ก็เลี้ยงกันหลายครับ ในแถบนี้น้ำเขาดี ก็เดี๋ยวตอนนกลง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ